อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับผมซันนะครับคลิปนี้นะครับจะมาพูดถึง5อักขระคำสวดเพียง5คำที่ขลังมาแต่โบราณพุทธคุณแรงมาก นะครับก็คือคำว่านะโมพุทธายะหากได้สวดสั้นๆสวดทุกวันตอนเช้าและตอนเย็นรับรองเห็นผลทันตาอย่างแน่นอนนะครับ5อักขระที่มีพุทธคุณแรงเนี่ยหลายๆคนก็คงเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วล่ะนะโมพุทธายะคำนี้เรียกได้ว่าครอบจักรวาลนะครับสำหรับผมมองว่านี่คือที่สุดของ ที่สุดคาถาแล้วนะครับนอกจากเสริมดวงชะตาด้านเมตตามหานิยม การค้าการขายมหาเสน่ห์แคล้วคลาดคงกระพันการประสบความสำเร็จเรียกได้ว่าเป็นการรวมพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ในภัทรกัปมารวมกันนะครับเป็นที่สุดของความเข้มขลังที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณเรียกได้ว่าครอบจักรวาลครอบของครอบจักรวาลซะอีกนะครับ โบราณก็ว่าฝอยท่วมหลังช้างก็ไม่หมดทั้งคาถาแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรียกโชคเรียกลาภเรียกทรัพย์หลายๆท่านเนี่ยอาจจะบูชาเทพหรือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายๆองค์ต่างกันไปนะครับแต่ในหลายๆคาถาจะต้องมีคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์ซึ่งมี5อักขระศักดิ์สิทธิ์นั่นก็คือนะโมพุทธายะเพื่อนๆลองสังเกตนะครับว่าคาถาที่เราสวดหรือว่าคาถาบูชาเทพประจำตัวเราเนี่ยมีนะโมพุทธายะอยู่บ้างหรือเปล่านะครับหลายๆคนบอกมีหลายๆคนบอกใช่หลายๆคนบอกถูกต้องเพราะว่านะโมพุทธายะเนี่ยคือหัวใจของ5คาถาศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับเป็นอักขระที่ใช้แทนพระพุทธเจ้าทั้ง5พระองค์ในภัทรกัปนี้นะครับและยังให้แทนความหมายของแม่ธาตุใหญ่ที่ให้กำเนิดทุกสรรพสิ่งอีกด้วย จึงถือได้ว่าพระคาถาเนี้ย เป็นคาถาหลักๆที่นิยมใช้กันอย่างกว้างขวางมากมายมาตั้งแต่สมัยโบราณมีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ บริกรรมคาถานี้บูชาสรรเสริญพระพุทธเจ้า5พระองค์เนี่ยด้วยจิตใจอันสงบมั่นคงแน่วแน่จะเกิดพุทธคุณครอบจักรวาลทั้งเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์แคล้วคลาดคงกระพันชาตรีมีกำลังกายกำลังใจที่ดีไม่เกรงกลัวต่อพยันตรายต่างๆและที่สำคัญนะครับยังเสริมดวงชะตาในด้านของการเงินการงานแล้วก็โชคลาภอีกด้วย ในคาถาโชคลาภหลายๆคาถาจะมีคำว่านะโมพุทธายะอยู่เท่าที่ผมไปแกะบทสวดในหลายๆบทสวดอักขระศักดิ์สิทธิ์บทสวดสั้นบทสวดย่อบทสวด เต็มหรือบทสวดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีนะโมพุทธายะบางคำก็มีด้วยนะโมพุทธายะ บางคำก็นะโมพุทธายะขึ้นก่อนเลยนะเมตตาหรือนะเรียกทรัพย์นะอะไรก็แล้วแต่นะครับบางทีก็นะสุดท้ายก็มีคำว่าด้วยนะโมพุทธายะเนี่ยก็คือ5อักขระเนี่ย พุทธคุณแรงมากนะครับหรือบางคาถาเนี่ยอาจจะเริ่มด้วยนะโมพุทธายะแล้วจบด้วยยะทาพุทโมนะก็คือการสวดย้อนหลังเป็นการแก้ของนะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าสวดย้อนหลังแล้ว มันจะศักดิ์สิทธิ์เหรอสวดย้อนหลังแล้วมันจะเป็นไรไหมหรือบางคนนะครับ เจอสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าคับขันสุดๆฉุกเฉินแบบ มันฉุกเฉินจนจำอะไรไม่ได้อะสวดกลับกันยังศักดิ์สิทธิ์เลยนะโมทาพุทยะบางคนสวดกลับกันบางคนสวดหลังไปหน้าหน้าไปหลังหรือเรียงไม่ถูกนะครับแต่ใช้การระลึกถึงพระพุทธเจ้าเอาในดวงจิต เชื่อไหมครับเขาก็รอดจากภัยได้แบบปาฏิหาริย์มากๆดังนั้นเนี่ยนะ โมพุทธายะหรือยะทาพุทโมนะเนี่ยจึงเป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับถ้าใครได้สวดทุกวันบูชาทุกวันเช้าบูชาเย็นนะครับรับรองไม่นานเห็นผลทันตาชีวิตดีขึ้นทันควันแน่นอนนะครับสำหรับความหมายของนะโมพุทธายะเนี่ยก็จะมีดังต่อไปนี้ คำว่านะเนี่ยจะหมายถึง พระกุกุสันโธพระพุทธเจ้านะครับ เป็นคำใช้เขียนแทนธาตุน้ำหรืออาโปธาตุมีกำลัง12ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณในด้านเมตตามหานิยมด้านการพูดการเจรจาการค้าการขายต่างๆและที่สำคัญนะครับนะเนี่ย เป็นยันศักดิ์สิทธิ์ตัวแรกที่พระเครื่องหลายๆองค์เครื่องรางหลายๆเครื่องเช่น ถ้าใครเคยได้ยินเหรียญหัวนโมเคยได้ยินไหมตอนมีโรคระบาดใหม่ๆอ่ะเหรียญหัวนโมเคยได้ยินคำว่าหัวนโมไหมครับเนี่ยนะมาจาก การบูชาการระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้ากุกุสันโธเนี่ยแหละครับเป็นพระพุทธเจ้าองค์แรกในภัทรกัปนี้ยันตัวนะแค่นะตัวนะองค์เดียวเนี่ยศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับคือถ้าคนฝึกถึงนะนะองค์เดียวพอศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับไม่ต้องเขียนเยอะไม่ต้องเขียน5ก็ได้นะครับแต่ถ้าคนธรรมดาฝึกใหม่ๆเอาให้ครบก่อนดีกว่านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่2คือโมหมายถึงพระพุทธเจ้าโกนาคมนะครับใช้เขียนแทนธาตุดินหรือปฐวีธาตุมีกำลังสูงถึง21ใช้ในการปลุกเสกให้เกิดพุทธคุณในด้านคงกระพันชาตรีให้หนังเหนียวให้พ้นจากเรื่องร้ายๆให้เหมือนกับว่า อยู่รอดปลอดภัยนะครับเรื่องนี้เคยได้ยินมาจาก คนคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเวลาเขาเดินทางไปไหนเนี่ยก็สวด5คาถานี้แหละนะโมพุทธายะยะทาพุทโมนะเนี่ยบางครั้งก็สวดกลับกันบ้างนะครับ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเทียบกับคนที่ เดินทางบ่อยเท่ากันหรือว่าเพื่อนสนิทเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะเจ็บตัวได้น้อยกว่ามากๆนะครับเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเชื่อเรื่องนี้อย่างหมดใจก็คือตอนเกิดพวกอุบัติเหตุหรือเหตุการณ์ไม่คาดฝันน่ะคนนั่งใกล้ๆเนี่ยเจ็บหนักแต่ตัวเขาอ่ะ ได้แทบไม่เป็นไรเลยถลอกนิดๆคือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลไม่ต้องอะไรเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ เห็นผลชัดมากนะครับคำว่าโมเนี่ยก็จะเน้นด้านคงกระพันชาตรีคำว่าพุทธเนี่ยหมายถึง พระพุทธเจ้ากัสสปะนะครับใช้เขียนแทนธาตุไฟหรือเตโชธาตุมีกำลัง6ใช้ในการขับไล่สิ่งอัปมงคลสะเดาะเคราะห์ คุณไสยหรือมนต์ดำ อันนี้ก็หากใครไปที่แปลกๆไปป่าไปเขาไปดงไปไพรหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ที่อันตรายมากๆเนี่ย แนะนำให้สวดนะครับนะโมพุทธายะคำว่าพุทธเนี่ยก็ช่วยแก้ได้เหมือนแก้พวกคุณไสยอาคมเวทมนต์คาถาร้ายต่างๆได้เหมือนกันหมดเลยนะครับดังนั้นคาถานี้ เอาอยู่แน่นอน คำว่าทาครับคำว่าทาหมายถึงพระสมณโคดมหรือพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันใน 2,500 ปีที่ผ่านมาใช้เขียนแทนธาตุลมหรือวายโยธาตุมีกำลัง7ใช้ในการล่องหนกำบังตนถ้าหากใครพอที่จะฝึก ในระดับหนึ่ง ฝึกได้เก่งในระดับหนึ่งนะครับ จะสามารถใช้กำบังกายไม่ให้คนเห็นได้ หลายๆครั้งคิดว่าเราก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเหมือนเพ้อฝันมันเป็นเรื่องเหมือนเว่อร์เวอร์แต่ก็อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านเคย เทศไว้ในบทสวดบทหนึ่งนะครับว่าปัจจตังเวทิตโพวินยูหีติแปลว่าผู้รู้และผู้ฝึกสามารถเห็นได้ด้วยตัวเองนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครไม่ฝึกคงไม่รู้สุดท้ายครับอักษรยะอักษรองค์สุดท้ายครับหมายถึงพระศรีอริยเมตไตรก็คือพระพุทธเจ้าองค์ถัดไปหลังปีพ.ศ. ที่ 5,000 นะครับใช้เขียนแทนอากาศธาตุมีกำลัง10เมื่อรวมกำลังธาตุทั้ง5เนี่ยก็จะเป็นคุณของพระพุทธเจ้าทั้ง56นะครับ ฉะนั้นการสวดนะโมพุทธายะทุกวันเนี่ยบอกเลยว่าจะเห็นผลในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินโชคลาภความรักเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัยมหาเสน่ห์คนสมัยโบราณเนี่ยที่เป็นเกจิดังๆเกจิขลังๆเนี่ยทุกคนรู้จักคาถานี้หมดทุกคนรู้จักคาถาพระพุทธเจ้า5พระองค์หมดมีอยู่ใน คาถาที่หลากหลายมากตัวอย่างก็คือคาถานะเมตตา คาถาบูชาหลวงพ่อ อันศักดิ์สิทธิ์หลายๆคาถาเช่นหลวงพ่อโสธรนะครับยังไงก็ดีนะครับการสวดนะโมพุทธายะทุกวัน เนี่ยก็ใช้เวลาไม่เยอะนะผมเคยลองดูนะนะโมพุทธายะประมาณ 2-3 วินาทีนะครับตั้งจิตสมาธิสั้นๆนะโมพุทธายะแค่นี้พอแล้วนะครับ สั้นๆตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วสวดรับรองครับเห็นผลดีเห็นผลไวเห็นผลทันตาเห็นผลแบบ รวดเร็วจนหลายคนอาจจะคิดไม่ถึงนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับก็ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วจะพยายามนำคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่กันมาถึงจุดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ